สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาอยู่กับช่องไอวันนี้แสนอวันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อแม่อารมณ์ไม่ดี พออากาศร้อนเกินไปนะคะ จะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ๊ยทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ยโอ๊ยแล้วนี่บ้านเราไม่มีแอร์เหรอฮะ คุณเป็นไรอะโอ้ยก็ฉันร้อน ร้อนมาก บ้านหลังนี้ไม่มีแอร์ทำไมคุณไม่ซื้อแอร์มาติดเนี่ย โอ้ยร้อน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 แล้วเมื่อไหร่ผักบุ้งจะตื่นสักที รอนานแล้วนะเนี่ย โอเคเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนรักใครบางคนที่ฉันแอบชอบ แต่ไม่บอกนะว่า คือใครและชื่อใคร ลงไปกินข้าวดีกว่า เอะแต่วันนี้แม่บอกว่าจะพาไปกิน ราเมงนี่นาอุ๊ยไปกินราเมงดีกว่า ลงไปดีกว่า เอ้ยไม่ใช่สิ แม่บอกว่าไม่ได้กินราเมง กินราเมงอะไร สวัสดีค่ะยามเช้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ โอ้ยผักบุ้งตื่นมาแล้วก็ อะไรคะแม่ ตื่นก็สาย ไม่มี แม่เป็นไรอ่ะ โอ้ยนี่ โอ้ย แม่ไม่เป็นไรอ่ะ ฉันพูดไม่ออก โอ้จะทำหน้างงกันทำไมฮะ แม่เป็นไรอ่ะ โอ้ยก็แม่ร้อนอากาศร้อนไม่มีแอร์ไงพัดลมก็ไม่เปิด ร้อน แล้วเมื่อไหร่ อาบน้ำเสร็จยัง อาบเสร็จแล้วค่ะไปคุณไปเตรียมรถมา ไปไหนอ่ะคุณ ไปกินราเมงไง คือ อะไรอีกอย่าว่านะรถไม่ได้เอามาฮะ ใช่โอ้ยเป็นเวรเป็นกรรมอะไรนี่ไม่ต้องกินแล้วข้าวอ่ะ ฉันกินแล้วแหละข้าวเที่ยง ค่อยกินยามเที่ยงไปเลยเอาแต่หนูหิวข้าวว่ะ หิวข้าวก็ไป ทำกินเองสิรำคาญ ไม่เป็นไรอ่ะก็บอกว่าอากาศมันร้อนมันร้อนมันหงุดหงิดเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ แล้วแม่เป็นเมนเจ็บท้องหรือเปล่าถึงทำไมแม่หงุดหงิดไม่ได้เป็นเมนไม่ได้เป็นประจำเดือน แม่เป็น แม่เป็นรู้ไหมแม่เป็นอะไร แม่เป็นคนขี้ร้อนมันหงุดหงิดมันร้อนเข้าใจไหมฮะ แค่หงุดหงิด แค่มันร้อนเองนะคะแม่เฮ้ยกง สักสนะ ศูนย์ ลงน้ำลงน้ำลงน้ำเลยลงน้ำร้อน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  แม่พ่อเป็นไรอ่ะ ก็น่าจะร้อนนั่นแหละ แม่แม่ลุกไปนอนในเสื่อทำไมลุกขึ้นมาแม่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเดี๋ยวแม่ก็จมน้ำโอ้ยผักบุ้ง อย่ามายุ่งแม่ร้อนอากาศมันร้อนแม่หงุดหงิดโอ้ยหงุดหงิดรำคาญพาไปกินราเมงเดี๋ยวนี้ถ้าไม่พาไปกินราเมงฉันจะพังบ้านหมดเลยรีบๆพาไปฉันหิวข้าวเข้าใจไหม ครับครับครับเดี๋ยวผมไปเตรียมรถ ให้รีบรีบล่ะครับครับโอ้ยติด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 โอ้ยคือติดแล้วบัด มาแล้วครับ เชิญขึ้นเลยครับเดี๋ยวฉันขึ้นเองผักบุ้งจะไปไหม ไปค่ะไปแล้วขึ้นรถมาด้วยล่ะ นี่เดี๋ยวฉันขับเองคุณขับช้า ขับขา เอ๊ะไม่ดีกว่าคุณนั่นแหละครับฉันขี้เกียจมาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ โอ้ยร้อน ผักบุ้งนั่งหน้าไหม มันบังแอร์ โอ้ยจะหงุดหงิด หงุดหงิดหงุดหงิดรีบๆไปหน่อยมันร้อนจะเข้าไปอ่ะ ร้อนมากร้อนตับแตกเลยนี้รีบๆขับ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 โอ้ยขับรถให้มันดีๆหน่อยฮะขับรถไม่เป็นหรือไง ไม่เป็นไรโอ้ยจะถามแลนักหนาก็บอกว่ามันอากาศร้อนไม่ได้เป็นแมนไม่ได้เป็นประจำเดือนสักหน่อย มันอากาศร้อนมันหงุดหงิดเข้าใจไหม ค่ะโอ้ยนี่ก็ขับรถดีๆหน่อยสิ เมื่อไหร่จะได้กินราเมงนี่ท้องหิวจะแย่อยู่แล้วฮะจอดรถไม่เป็นหรือไงหรือขับรถไม่เป็น ครับครับ แค่อากาศร้อนแม่จะตะโกนเสียงดังทำไม ผักบุ้งไม่ต้องมาเลย เข้ามาเข้ามา กินกินกิน ไปกินกันเถอะผักบุ้ง พอกินอันนี้นะ หนูก็กินอันนี้เหมือนกันค่ะพ่อ เย็น เย็นแต่ก็ อารมณ์เสียอยู่นิดนึงผักบง อย่าถามเลยอีกนะไม่งั้น ซกเลย ตีแน่รำคาญ แม่ไม่เป็นไรของแม่ก็บอกว่ามันอากาศร้อนโอ๊ย ปล่อยสองพ่อลูกนี้ทิ้งไหมเนี่ย บอกว่าอากาศร้อนอากาศร้อน ถามอะไรอีกนักหนาเนี่ย พ่อ ว่าคิดไหมว่าแม่เป็นไรอ่ะ ถ้าแม่ไม่ได้เป็นเมนแค่อากาศร้อน มันแม่โกรธอะไรมาสักอย่างอ่ะ ใช่พ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละ โอ้ยนินทาก็นินทามันเงียบๆหน่อยพูดก็เสียงดังเกินเดี๋ยวคิดว่าฉันไม่ได้ยินนะ ค่ะ พ่อแม่ได้ยินจริงๆเหรอแล้วพูดแค่เบาๆเองนะใช่อ่ะแม่รู้ว่าแม่ได้ยินเหมือนกัน แต่หนูคิดว่าต้องพาแม่ไปวัดเพราะว่าหรือว่าแม่โดนของเข้าของใส่ใช่โอ้ยเนี่ย แม่ไม่ได้โดนของใส่ของเข้าอะไรทั้งนั้นแม่อากาศร้อนเข้าใจไหมหงุดหงิดมันร้อน ได้ยินอีกแล้วเหรอคะก็ได้ยินสิ นี่จะบอกนะวิธีการนินทาเนี่ย เงียบเงียบนะจ๊ะเงียบเงียบพูดแบบ อย่างเงี้ยไม่ใช่เสียงดังลั่นเขาก็จะได้ยินนี่แหละค่ะ และนินทาก็นินทาให้เนียนๆเนี่ยนะไม่ใช่แบบทำหน้าตาพูดแบบนี้ เขาก็รู้สิว่านินทานะ ฮะ ขอโทษครับโอ้คุณสวยมากเลยแหม ปากหวานเชียวนะ ไม่เป็นไรให้อภัยก็ได้ กินอิ่มแล้วก็กลับบ้านนะ ผักบุ้งกลับไปไปกวาดถูพื้นด้วยล่ะเดี๋ยวแม่จะไปพับที่นอนส่วนคุณไปล้างจานล้างรถ แม่พับที่นอนอย่างเดียวอ่ะโหผักบุ้งโหลูกได้แค่2อย่างเองกวาดบ้านถูบ้านพ่อก็ได้2อย่างแม่ได้4อย่าง ได้4อย่างอะไรคะแม่ แม่ต้องไปพับที่นอนถึง3ชั้น ต้องเช็ดถูกระจกต้องล้างห้องน้ำ ต้องล้างสระน้ำแล้วก็เช็ดโต๊ะรับแขกนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็เช็คด้วยว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาดโหแม่งานเยอะกว่าอีกเฮ้ย นี่ ก็บุญหัวแล้วนะสองคนพ่อลูกเนี่ย ดูสิวันหยุดก็ตื่นสายอย่างเลยนะผักบุ้งอ่ะโดฉันไม่มีวันหยุดเลยฉันต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมอาหารมาให้คุณส่วนคุณก็แค่ไปทำงานแล้วลูกก็แค่ไปเรียนกลับมาก็ไม่ได้ทำอะไรก็นอนแค่นั้นจบ พอเสาร์อาทิตย์ก็ตื่นสายไม่ได้ช่วยอะไรเลย เฮ้ย ฉันน่าจะไม่มีผัวมีลูกนะเนี่ยกลับบ้านกันเถอะลูก ค่ะค่ะค่ะหนูก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวฉันไป กินไม่อิ่มเลยรีบไปไหน ยังกินไม่อิ่มหรอกครับ ทำไมมาพูดครับกับฉัน ฉันรำคาญกลับไปฉันจะนอนเอาไหนแม่บอกว่าจะพาไป ที่นอนไงคะโอ๊ย นี่ผักบุ้งทำไมถึงชอบแบบมาแบบแทรกจังเลยเขา แม่คุยกับพ่อแม่คุยกับผักบุ้งสักหน่อย ชอบแทรกนะ ขับรถก็ขับรถให้มันดีๆหน่อยสิ ไม่ใช่ชนโน่นชนนี่ ถ้าฉันมาตรวจดูนะว่ารถยังเป็นเหมือนเดิมโดนแน่ ครับ ล้างจานด้วยล่ะ ฉันจะไปนอน ปวดหัว ร้อน ครับ พ่อแม่เอาอีกแล้วอ่ะ เอาให้พวกเราทำก็ พ่อแม่เอาอีกแล้วอ่ะพวกเราทำอีกแล้วอ่ะฉันก็ไปนอนแล้วก็ไปเล่นอีกพักไม่รู้ เฮ้ยนี่ ลูก แม่บอกไว้ไง เวลาจะนินทาใครนี่เงียบๆจ้ะนี่พูดเสียงดังนะ เดี๋ยวเด็กก็โดนตีเลย ค่ะ แน่ แล้วทำให้มันดีๆนะถ้าฉันลงมานะไม่เจออะไรนะฉันตีแน่ทั้งสองคนพ่อลูกเลยโอ้ ก็ดุเกิน โอ้ยบอกว่านินทาเงียบๆเงียบตกเลยเอาไหม คุณใจเย็นๆแม่ เอาสิ ขึ้นไปนอนเบื่อ ศูนย์เทเนาะ อากาศก็ร้อน ร้อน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  นอนก่อน แต่ไม่ได้นอนหรอก ฉันมาทำอะไรนะ ฉัน ทำอะไรดี นั่งเล่นดีกว่า นั่งเล่นเนี่ยแหละ สบายใจเฉียว โหพ่อดูดิแม่แบบ โหไม่ได้เลย โอ้ยหนูอยากไปโรงเรียนจะแย่แล้ว ใช่เพราะอยากทำงาน อยากเจอแม่บ่นนะ แล้ววันนี้เป็นไรก็ไม่รู้บ่นทั้งวันหงุดหงิดทั้งวัน บอกว่าร้อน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 แล้วจะเป็นอย่างขนาดนั้น ก็จะเป็นนะคะกับคลิปเรื่อง เมื่อแม่อารมณ์ไม่ดีเพราะกับประเทศไทยร้อนเกิน บายบาย